สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อจะได้เป็นการยืนยันว่ากฎหมายไทยเรายังมีความศักดิ์สิทธิ์เสมอนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าคุก2ปี2โจม็อบขับไล่บิ๊กตู่ พยายามเผารถตำรวจใต้ทางด่วนดินแดง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มที่ห้องพิจารณาคดี 907 ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับ ศาลได้นัดฟังคำพิพากษาคดีเผารถยกของตำรวจ หมายเลขดำออ่าง 2534/2564 ซึ่งพนักงานอัยการคดีอาญา 4 เนี่ยเป็นโจทก์นะครับ เป็นโจทก์ฟ้องนายศักดาอุดมศรีกับนายกันพิรมบุตรโคตร วัยรุ่นร่วมสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งเป็นจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ตามลำดับ ในความผิดฐานร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น ความผิดฐานร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ความผิดฐานใช้กำลังประทุษร้าย ความผิดฐานขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง อัยการโจทก์เนี่ยได้ระบุคำฟ้อง สรุปว่าอย่างนี้ครับ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับ จำเลยทั้งสองคนกับพวกอีกประมาณ 600 คน ได้ร่วมกันชุมนุมมั่วสุมเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยมีการเคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมุ่งหน้าไปยังกรมทหารมหาดเล็กที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์รอ.ถนนวิภาวดี ซึ่งนายกรัฐมนตรีพำนัก อยู่ในบ้านพักที่นั่น และก็เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวด โดยเป็นการชุมนุมมั่วสุมโดยไม่จัดมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ขณะที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนได้ตั้งขบวนขวางเพื่อป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุม และก็ให้ยุติการเคลื่อนขบวน จำเลยทั้งสองกับกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมประมาณ 600 คนได้มีการตะโกนมีการด่าทอมีการขว้างปาสิ่งของใส่กลุ่มของเจ้าหน้าที่และได้ร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ซึ่งเป็นรถบรรทุกพ่วงลากจูงทะเบียนตราโล่หมายเลข 06564 เป็นรถของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จนได้รับความเสียหายคิดเป็นเงินมูลค่า 2,100,000 บาทเศษด้วยกัน ศาลได้เบิกตัวจำเลยที่ 1 จากเรือนจำส่วนจำเลยที่ 2 ได้รับการประกันตัวเดินทางไปศาลพร้อมกับทนาย จำเลยให้การรับสารภาพ ศาลได้พิเคราะห์คำเบิกความและพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายแล้ว ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า จำเลยทั้งสองคนเป็นเพื่อนร่วมสถาบันการศึกษาเดียวกัน ในวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุเนี่ยทั้งสองคนได้เข้าไปร่วมชุมนุมในวันดังกล่าว แต่ไม่ปรากฏว่าอยู่ฝ่ายใด โจทก์มีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอจาก Facebook ของเพจรายงานข่าวแห่งหนึ่ง ปรากฏภาพว่าจำเลยทั้งสองได้ขว้างวัตถุติดไฟไปที่รถคันที่เกิดเหตุจนเกิดเพลิงไหม้ที่บริเวณล้อรถยนต์ แต่ไฟดับไปก่อน หลังจากนั้นก็ปรากฏบุคคลอื่นขว้างวัตถุติดไฟไปยังรถคันดังกล่าว แสดงว่าจำเลยทั้งสองคนไม่ใช่คนกลุ่มเดียวที่ก่อเหตุลักษณะแบบนี้ จำเลยทั้งสองได้เริ่มก่อเหตุขึ้นแต่ไม่ได้เผารถทั้งคัน สาเหตุที่รถคันดังกล่าวเกิดเพลิงไหม้อาจจะเป็นการกระทำของบุคคลอื่น ในเมื่อโจทก์ไม่มีพยานหลักฐานยืนยันว่าจำเลยทั้งสองคนจุดไฟแล้วเขวี้ยงไปที่รถคันดังกล่าวจนเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ ดังนั้นการกระทำของจำเลยจึงยังไม่ใช่ความผิดสำเร็จและยังไม่บรรลุผล จำเลยจึงมีความผิดฐานร่วมกันพยายามวางเพลิงเผาทรัพย์ของบุคคลอื่น พิพากษาว่าจำเลยทั้งสองมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 215 วรรค 1 ประกอบมาตรา 86 ข้อกำหนดที่ออกตามความมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ประกาศหัวหน้ารับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่องการห้ามชุมนุมกระทำกิจกรรมการมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 ซึ่งเป็นความผิดกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษฐานร่วมกันพยายามวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น ซึ่งเป็นบทลงโทษหนักที่สุดให้จำเลยจำคุกคนละ4 ปี แต่จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาจึงลดโทษให้คนละกึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ให้คงจำคุกจำเลยทั้งสองเอาไว้คนละ2 ปีโดยไม่รอลงอาญา